อ่าอันนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าขาแป้นมันจมไปนะเดี๋ยวให้ช่างพี่พี่โอดึงหน่อยครับ อ่ามันจมลงไปนะครับอ่าพอกดลงไปอีกที อ่า แผ่นชั้นเดียวเดิมๆนะครับผ้าก็บางๆแล้วนะครับแล้วก็ไฟวินนะครับ สวัสดีครับ JRC CLUTCH นะครับเดี๋ยววันนี้มีการ ยกคลัทช์นะครับหนึ่งคันเป็นรถ Ford Ranger เครื่อง T หก นะครับตัว สองพันสอง ปัญหาคลาสสิกเลยคือคลัทช์จมคลัทช์หมดด้วยนะลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็รถพังกลางทางสไลด์มาแล้วที่อู่ผมนะครับเดี๋ยวออกไปดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูกัน เป็นรถ Ford Ranger นะครับ T หก ตัวนี้นะ อาการลูกค้าที่มาก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ช่างเช็คนะครับ อ่า เบื้องต้นนะเดี๋ยวดูกันอ่าอันนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าขาแป้นมันจมไปนะเดี๋ยวให้ช่างพี่พี่โอดึงหน่อยครับ อ่ามันจมลงไปนะครับอ่าพอกดลงไปอีกที อ่า มันก็จะจมแบบนี้นะอันนี้อาการนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืนที่มีปั๊มล่างแตกนะครับมันจะอยู่ติดกันนะตัวเนี้ยปั๊มล่างแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะแกะมาดูนะครับพร้อมกับชุดคลัทช์ที่หมดนะ อันนี้นะครับ จากอาการผมสันนิษฐานว่า ปั๊มบนน่าจะรั่วด้วยนะครับนะ เพราะมันออกมาจากนี้นะฮะ ปั๊มบน เพราะว่าถ้ามันรั่วจากปั๊มล่างนะครับมันก็จะออกจากบริเวณนี้ นะแต่เนี่ยมันลงมาจากข้างบนนะครับถ้ามองขึ้นไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเอาเกียร์ลงมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที นะฮะ
ก็เดี๋ยวเราพี่เจ็ด
อันนี้เราแกะชุดคลัทช์ออกมาดูแล้วนะครับ ชุดคลัทช์เดิมนะครับตัวนี้ Ford สองพันสอง แผ่นชั้นเดียวเดิมๆนะครับผ้าก็บางๆแล้วนะครับแล้วก็ไฟวินนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยกชุดเลยอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวหมูนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้มันก็คือ ปั๊มนะครับ ปั๊มในนะครับที่เขาเรียกกัน ในตัวนะแล้วก็เป็นลูกปืนในตัวนะครับแบบนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยน แล้วก็ทำความสะอาดล้างหัวหมูให้นะครับ อ่าฟอร์ดนะครับเวลาถอดก็จะค่อนข้างยากตัวเนี้ย มันจะมีน้ำมันนะครับที่ผมสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นปั๊มบนแตกด้วยนะ นี่ครับจะเป็น ตุ้มใส่คันเกียร์นะครับ แต่ละปีนี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับฟอร์ดต้องหรือต้องดูนะครับ อ่า นี่นะครับเป็นชุดคลัทช์ ผ้าผสมทองแดงพรีเมียมนะตัวนี้ตัวโหดเลยนะ ใส่กับจานตรงรุ่นนะครับ อ่า แล้วก็ไฟวินนะครับเราปรับพร้อมใช้งานนะตอนนี้ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวล้างหน้าตอนนี้ปรับแล้วนะส่งไปปรับมาแล้ว แล้วก็หวีนะครับเป็นหวี ชั้นเดียวนะแต่เป็นหวี ที่เพิ่มแรงกดเพื่อให้การจับดีขึ้นใช้งานดีแน่นอนชุดนี้ คันนี้มีอาการคลัทช์จมนะครับตรวจเช็คที่ตัวนี้นะตัวดักน้ำมันบนด้านบนนะครับก็รั่วนะครับตัวนี้ นะฮะ อ่ะจะมองไปนะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับอ่านี่นะนี่ของ Ford นะครับตัวนี้เจอกันบ่อยเนี่ยจะเห็นคราบรั่วนะครับน้ำมัน เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัทช์พร้อมปั๊มล่างหมดเลยนะครับตัวนี้จะเจอรั่วอยู่บ่อยนะครับเนี่ยจะเห็นคราบรั่วนะครับ เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนให้นะครับบางทีเวลาเปลี่ยนคลัทช์เนี่ยเปลี่ยนปั๊มล่างแล้วนะครับมันไม่ได้รั่วนะก็จะเจอที่ตัวนี้นะคลัทช์จมก็เจอได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นตัวปั๊มคลัทช์นะ อันนี้เบิกแท้นะครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะแต่จบที่สุดนะแน่นอนตัวนี้ อันนี้ชุดเดิมนะครับเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแล้วก็ตัว วาล์วน้ำมันนะตัวนี้ตัวบนก็เรียบร้อยนะ เราก็เบิกใหม่นะครับเบิกแท้เหมือนกัน ของ Ford นะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับตอนนี้ เพราะตัวบนมันรั่วนะครับเห็นชัดเจนเลยนะเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนตัว ชุดน้ำมันบนนะครับตัวนี้ มันเป็นตัวที่มีปัญหาของ Ford Ranger นะครับตัว สองจุดสอง นะ อันนี้เบิกแท้นะครับก็จะมาเป็นเส้นแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สาเหตุที่คลัทช์จมนะครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนปั๊มล่างแล้วเดี๋ยวไล่น้ำมันใหม่ครับ นี่นะครับตำแหน่งนี้นะที่เราใส่ลงไปที่เราส่องไฟนะครับ เรียบร้อยละ น้ำมันเครื่องนะครับ เราก็ใช้ Liqui Moly ได้เลยนะตัวนี้ดีเซลอยู่แล้วนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เดี๋ยวทำการถ่ายให้ลูกค้าด้วยนะ นี้เราเติมเป็น Liqui Moly นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เบอร์ตรงของ Ford ก็จะเป็น สามสิบ นะครับ
เทียนเอาไฟไว้เนี่ย
ได้เลย ชุดโปรโมชั่นนะครับ เจ็ด ลิตร สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ Ford ตามสเปคจะอยู่ที่ แปด ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเช็คน้ำมันกัน นี่นะครับ เวลาไขหวีตามที่บอกแนะนำนะครับก็ พยายามไขตรงข้ามนะครับแล้วก็ประแจปอนให้น้ำหนักมันเท่ากันนะ ก็จะโอเคกว่านะครับอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตรวจฟันหวีเสร็จก็เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะไปใส่กับชุดหัวเกียร์นะครับพวกหัวเกียร์ต่างๆแล้วก็ ตัวลูกปืนนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อ่านี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัว ปั๊มนะจากเดิมที่มันจมนะครับ เราก็เปลี่ยนตามที่แจ้งไปเลยนะ อ่า นี่นะครับอ่าปึ๊บ อ่าคืนเลยนะครับปกติเนี่ย ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นหวี เพิ่มแรงกดนะ ก็แข็งจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับขับสนุกแน่นอนนะ เรียบร้อยละอันนี้เดี๋ยว เราจะเอารถออกไปลองนะครับไปวอร์มกันว่าเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยแล้วครับ Ford เอาลองขับแล้วเรียบร้อยจบนะครับใครมี สองจุดสอง T หก อยากยกคลัตช์นะครับจับดีกว่าเดิมแน่นอนขับสนุกขึ้นนะครับลองรับรถ remap หรือทำมาได้นะ เล็กน้อยซิ่งขึ้นนิดนึงนะครับจับดี ติดต่อมาเลย JRC CLUTCH ครับขอบคุณครับ